สรุปละครพราวมุก ตอนอวสาน หลังจากที่พราวมุกและชลันธรตัดสินใจเซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้ว แม้ทั้งคู่จะรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน แต่ก็พยายามข่มใจและฝืนความรู้สึกที่เจ็บปวดเอาไว้ เพราะต่างฝ่ายก็ดันเข้าใจผิดคิดว่าที่ผ่านมาต่างไม่เคยรักกัน ทั้งที่ในความเป็นจริง ทั้งสองต่างรักกันมาก รักจึงยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อทำให้คนที่ตัวเองรักสบายใจและมีความสุขได้ พราวมุกแม้จะรักชลันธรมากแค่ไหน แต่เธอก็ต้องยอมปล่อยเขาไป เพราะดันเข้าใจผิดคิดว่าที่ผ่านมาชลันธรไม่ได้รู้สึกรักเธอเลยสักนิด และคิดว่าเขายังคงรักตรีนุชอยู่ พราวมุกคิดว่าครั้งนี้เธอก็เป็นฝ่ายแพ้ตรีนุชอีกครั้ง ซึ่งเธอไม่อยากทนเจ็บอีกต่อไปแล้ว หากยังคงปล่อยไว้เป็นแบบนี้ ใจของเธอต้องพังลงไปกว่าเดิมเป็นแน่ และถึงตอนนั้น เธอก็อาจทนรับมันไม่ไหวอีกแล้ว ส่วนชลันธรเองก็เข้าใจผิด คิดว่าพราวมุกไม่ได้รักเขา จึงต้องการปกป้องเธอและยอมเสียสละทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับมารุตว่าจะไม่รักผู้หญิงคนเดียวกัน มารุตที่เห็นสายตาของพราวมุกและชลันธรที่ยังดูมีเยื่อใยต่อกัน จึงพยายามถามย้ำกับชลันธรไปว่า ถ้าแกอยากดูแลคุณมุก ตอบตามจริง แกรักคุณมุกหรือเปล่า ชลันธรยังคงปากแข็งไม่ยอมพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา จึงได้แต่บอกไปว่า ต่อจากนี้ไปฝากดูแลมุกด้วย มารุตที่รู้อยู่เต็มอกว่าชลันธรรักพราวมุกมากแค่ไหน มารุตมองหน้าเพื่อนรักที่ยังคงปากแข็งเหมือนเดิม พร้อมกับฝากให้มารุตช่วยดูแลแทน ซึ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับพราวมุกขึ้นไปอีก มารุตเข้าไปคว้ามือของพราวมุก แล้วกุมมือเธอเอาไว้ต่อหน้าน้ำเพชรและชลันธร แม้น้ำเพชรรู้สึกเศร้าใจ แต่ก็ยอมสละได้เพื่อให้พี่สาวของเธอมีความสุข แม้หัวใจของเธอจะเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตาม มารุตจับมือพราวมุก พากันเดินออกไปต่อหน้าน้ำเพชรและชลันธรที่ต่างรู้สึกปวดใจด้วยกันทั้งคู่ ชลันธรผู้เสียสละยอมฝืนใจตัวเอง ปล่อยพราวมุกให้มารุตเป็นฝ่ายดูแลหัวใจแทน สุดท้ายชลันธรก็แพ้ใจตัวเองที่เป็นฝ่ายรักพราวมุกเข้าแล้ว รักมาก รักจนยอมเสียสละทุกอย่างในชีวิต เพื่อปกป้องพราวมุก และทำให้เพื่อนรักอย่างมารุตได้สมหวังกับพราวมุก ซึ่งชลันธรไม่รู้ว่าตอนนี้มารุตก็ดันชอบน้ำเพชรเข้าซะแล้ว ซึ่งมารุตเองก็ไม่ยอมปริปากบอกเรื่องนี้ให้ชลันธร พราวมุก และน้ำเพชรได้รับรู้เช่นกัน เรื่องราวมันถึงได้ยุ่งเหยิง วุ่นวาย ปวดหัว และบานปลายแบบนี้ แล้วจะมีใครมาช่วยให้ความสัมพันธ์อันวุ่นวายซับซ้อนนี้คลี่คลายลงได้ คงต้องรอให้โอ๊คและเลขาภูมิมาช่วยกันบอกความจริงให้สองฝ่ายได้รับรู้ ด้านลักนาราหลังจากที่เห็นหลักฐานใบหย่าของชลันทรกับพราวมุกก็โล่งใจขึ้นมาทันที มุกเซ็นใบหย่าให้แล้วมุกได้อะไรไปไหมชลันทรรีบตอบกลับไปทันทีว่ามุกไม่ได้รับอะไรไปทั้งนั้นสมบัติพ่ออยู่ครบพอใจไหมลักนาลายิ้มเยาะดีใจและตอบกลับแบบกวนประสาทไปว่า มากเพราะเธอไม่ต้องการให้พราวมุกไปแย่งสมบัติที่ควรจะเป็นของเธอไปชลันทรมองหน้าพี่สาวของเขาที่ดูมีความสุขที่เห็นพราวมุกกระเด็นออกไปจากครอบครัวของเธอชลันทรทำทั้งหมดเพื่อปกป้องพราวมุกและอยากให้พี่สาวของเขามีความสุขแม้ในใจของเขาจะรู้สึกเจ็บปวดมากแค่ไหนก็ตามด้านรวินที่ร้อนใจกับเรื่องที่เขาคอยช่วยเหลือลักนาลาเธอจึงบอกให้รวินอยู่นิ่งๆไว้ถ้ามีการสอบสวนก็ให้ถ่วงเวลาไว้ก่อนที่เหลือเธอจะจัดการเองรวินที่เป็นห่วงลักนาลาเช่นกันจึงรีบเอ่ยออกไปว่าระวังตัวด้วยอย่าให้ถูกจับได้ ลักนาราไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาดแล้วเธอคิดว่าดนัยต้องหาทางช่วยเธอได้อย่างแน่นอนลิมปิชาติชลันทรดนัยและลักนาลาต่างมาประชุมกันและพยายามรวบรวมหลักฐานที่ได้มาดนัยได้เอ่ยขึ้นมาว่าจากหลักฐานผมคิดว่ารวินน่าจะเป็นคนทำลิมปิชาติหันไปมองดนัยที่เอ่ยออกมาลักนาลาดูไม่พอใจที่ดนัยพยายามปลักปลำรวินต่อหน้าเธอชลันทรหันไปมองดนัยและลักนาลาและสงสัยว่าทั้งคู่ต้องรู้แน่ว่าใครกันที่คิดโกงบริษัทแถมสงสัยในตัวดนัยด้วยเช่นกันว่าทำไมถึงพยายามกล่าวหารวิน ต่อมาเมื่อชลันทรและลิมปิชาติได้หลักฐานยืนยันว่าลวินและลักนาลาร่วมมือกันคิดโกงบริษัทลักนาลายอมสารภาพความจริงว่าที่ผ่านมาเธอไม่ต้องการให้ชลันทรเข้าไปแย่งสมบัติทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเธอแต่ไม่เคยคิดจะเอาชีวิตน้องชายเพียงคนเดียวเลยสักนิดรวินยอมให้การกับตำรวจว่าเขาเป็นคนทำทั้งหมดเพื่อปกป้องลักนาลาและต่อมามารุตกับชลันทรที่ให้คนไปสืบหาหลักฐานจึงรู้ความจริงว่าดนัยต่างหากที่พยายามฆ่าปองร้ายเอาชีวิตชลันทรมาตลอดเพราะต้องการหวังจะฮุบสมบัติและบริษัทเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวซึ่งในอดีตดนัยก็เคยหลอกให้ลักนาลาเข้าใจรวินผิดมาแล้วครั้งหนึ่งที่ผ่านมาเขาแกล้งทำเป็นคนดีเพื่อกลบเกลื่อนความชั่วร้ายของตัวเองเอาไว้แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดเพราะทั้งโอ๊กและชลันทรที่พยายามจับผิดรวมถึงลักนาลาที่สงสัยในตัวตรีนุชก็ดันรู้ความจริงเข้าจนได้จากรอยแผลข่วนที่แขนของเขาและอาการเจ็บหลัง เมื่อครั้งก่อนที่มารุตกับโอ๊คคอยจับตาดูทั้งคู่เอาไว้ อีกทั้งหลักฐานที่ตรีนุชแอบเอาชุดของดนัยซ่อนไว้ในลังตะกร้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอ ที่สุดท้ายแล้วชลันทรก็ดันไปเห็นเข้าจนได้ จากเหตุการณ์ทั้งหมดและหลักฐานที่ได้มา มันบ่งชี้แล้วว่าคนร้ายตัวจริงที่เป็นผู้ลอบฆ่าชลันทรมาโดยตลอด ก็คือดนัยนั่นเอง ลักนาลาทั้งผิดหวังและเสียใจที่ดันไว้ใจคนผิด แท้จริงแล้ว สามีคือคนที่ร้ายกาจที่บงการอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง รวมทั้งเรื่องที่เขามีเมียน้อยอย่างตรีนุช ซึ่งคนที่แสนดีและไม่เคยคิดทรยศหักหลังเธอ ก็คือรวินต่างหาก ลักนาลาจึงขอฟ้องหย่ากับดนัยที่แอบนอกใจไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตรีนุช และแค้นที่ดนัยคิดจะฆ่าน้องชายของเธอ จึงพยายามเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุด แม้ดนัยจะพยายามแก้ตัวและคิดจะหนีเอาตัวรอด แต่สุดท้ายเขาก็จนมุมถูกตำรวจล้อมจับเอาไว้ได้ แล้วถูกคุมตัวไปยังโรงพักทันที ส่วนตรีนุชเองก็เช่นกัน แม้จะหาทางทำให้พราวมุกหย่ากับชลันทรได้ แต่สุดท้ายเธอก็รู้แล้วว่าชลันทรไม่ได้รักเธออีกแล้ว ในใจของเขามีแต่พราวมุกเพียงคนเดียว แม้ตรีนุชคิดแผนจะทำร้ายพราวมุกเพียงใด ก็ไม่สามารถทำลายความรู้สึกที่ชลันทรมีต่อพราวมุกได้เลยสักนิด เพราะสุดท้ายชลันทรก็รู้ทุกอย่างว่าเธอดันสมรู้ร่วมคิดกับดนัย แถมเป็นชู้กันอีกด้วย สุดท้ายตรีนุชต้องเข้าไปรับกรรมในคุก เช่นเดียวกับดนัย หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายผ่านพ้นไป ด้านน้ำเพชรเองที่แอบชอบมารุตมานาน ก็ยังคงต้องปิดบังความรู้สึก แล้วรอโอกาสที่มารุตจะเปิดเผยความในใจ ยอมเป็นฝ่ายเข้ามาสารภาพความจริงกับเธอ ว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบเธอเช่นกัน เมื่อมารุตที่เห็นอาการของพราวมุกที่เอาแต่ซึมเศร้าไม่มีความสุขเลยสักนิด ในเวลาที่อยู่กับเขาแถมตัวเขาเองก็ดันเผลอใจคิดถึงแต่น้ำเพชรขึ้นมาทุกที ทั้งตอนทำงาน ตอนกินข้าว หรือแม้กระทั่งตอนนอน ก็ยังฝันเห็นแต่หน้าของน้ำเพชรที่มาวนเวียนรบกวนหัวใจของเขาอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาชอบน้ำเพชรใยตัวแสบคนนี้เข้าซะแล้ว ยิ่งมารุตเห็นพราวมุกไม่มีความสุขแบบนี้ เขาก็ยังรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก จึงอยากทำให้พราวมุกกลับมาสดใสและยิ้มได้อีกครั้ง จึงตัดสินใจทำตามหัวใจตัวเอง และทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง อยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นสักที สุดท้ายมารุตก็เป็นฝ่ายมาสารภาพกับน้ำเพชรว่าเขาชอบเธอ น้ำเพชรดีใจเขินอาย ก็ทำตัวไม่ถูก ก็กระโดดเข้าไปกอดมารุตเอาไว้แน่น โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว เพราะเธอเองก็ชอบเขามากเช่นกัน แม้มารุตจะดูตกใจกับการแสดงออกที่ดูจริงใจของน้ำเพชร แต่เขาก็มีความสุขที่เห็นเธอกลับมาสดใส ทำตัวโก๊ะแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของมารุตกับน้ำเพชรกลับมาสดใสมุ้งมิ้งกันอีกครั้ง ด้านชลันทรหลังจากที่รู้ความจริงทุกอย่างจึงคิดจะมาขอโอกาสจากพราวมุกและครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เธอหนีเขาไปเด็ดขาดจากผู้ชายที่เคยปากแข็งมาโดยตลอดทำเป็นบอกว่าเกลียดเธอบัดนี้ชลันทรคนนั้นที่เคยเย็นชาปากไม่ตรงกับใจมันได้หายไปแล้วกลายเป็นชลันทรคนใหม่ที่กล้าสารภาพรักต่อยายลูกเป็ดที่เคยขี้เหร่คนนี้เข้าซะแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาพราวมุกทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักไม่ต่างจากเขาเช่นกันพราวมุกที่รักชลันทรมากจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธความรักของเขาอีกต่อไปชลันทรตัดสินใจขอเริ่มต้นใหม่กับพราวมุกและขอเธอแต่งงานอีกครั้งแล้วครั้งนี้เขาให้สัญญากับเธอว่าเขาจะรักและดูแลเธอไปตลอดชีวิตพราวมุกดีใจกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวที่ในที่สุดเธอก็สามารถทำให้ชลันทรตกหลุมรักเธอด้วยความเต็มใจสักทีความเจ็บปวดที่เคยผิดหวังและอยากจะแก้แค้นเขามันกลับหายไปจากใจจนหมดสิ้นเหลือแต่เพียงความรักและความจริงใจที่มีให้กับเขาเพียงคนเดียวตลอดไป จบบริบูรณ์ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามจนจบคลิปหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ